เปิดแบรนด์เสื้อผ้าตอนนี้ยากไหม
ตอบยากเหมือนกันนะแต่ขอแบ่งเป็น สอง ข้อง่ายๆแล้วกันนะครับ เปิดง่ายนะครับ แต่ทำให้มันอยู่รอดอะยากมากๆ เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายเหตุผลให้ฟังกันนะครับ อันดับแรก Key Main Point เลย คุณต้องมี Financial enough พอที่จะ run ตัว clothing brand ของคุณได้คำว่า financial enough เนี่ยไม่ใช่แบบน้อยๆนะ ผมต้องบอกเลยมันต้องเยอะพอนะครับในการหล่อเลี้ยงทุกๆอย่าง สอง Supplier นะครับ คุณต้องมี Supplier ที่ดี ผมจะแยกเป็นหลักๆ สาม อันก็คือ หนึ่ง Supplier เรื่อง material นะ เรื่องผ้า เรื่องอะไหล่ การตัดเย็บ แล้วก็เรื่องงานสกรีนนะครับ สาม อย่างเนี้ยต้อง combine ไปด้วยกันแบบไม่ตกหล่นเลยนะ ยกตัวอย่างเหมือนคุณเดินไป สิบเก้า นะครับ คุณเดิน เก้าสิบเอ็ด ดี เก้าสิบสอง ดี เก้าสิบสาม ดี เก้าที่สี่ ล้ม คุณต้องย้อนกลับมาใหม่นะครับ แต่การว่าย้อนกลับมาใหม่เนี่ย คุณต้องเสียตังค์ด้วยนะ ค่าย้อนมันเป็น cost สาม ก็คือทีมนะครับ คุณต้องมีทีมที่ efficiency ทีมที่ดีแล้วก็ต้องค่อนข้างครบสมัยนี้นะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วว่า owner ทำทุกอย่าง เหมือนผม ผมทำแรกๆผมทำทุกอย่างสมัยก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เรามีทีม เรามี graphic designer เรามี photographer video editor เรามีแอดมิน เรามี marketing เรามี operation บางแบรนด์มีเยอะกว่านี้อีกดีไซเนอร์อีกอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะที่พูดมาทั้งหมดก็คือเซลล์คุณขายได้ไหม คุณทำสินค้าดีแล้วนะฮะ marketing ดีแล้วนะครับแบรนด์ดีแล้ว แต่ถ้าขายไม่ได้ก็เท่านั้นถูกไหมครับ นี่แหละคร่าวๆก็ประมาณนี้ เปิดง่ายแต่ขายยากครับสมัยนี้ bye bye